สวัสดีครับ วันนี้ครับเราจะไปแว็กขนขากันที่
Sunday Organic Salon
We didn't feel no rain, then we wouldn't get no rainbows. And if you didn't feel that way, then we'd all be the same.
สาขาหลัก อุ้ยอุ้ยนี้เจ็บ อุ้ยขาชาเลยเมื่อกี้ นี่มาดูขนขาก่อน อันนี้คือ
แว็กมาแล้ว
แว็กมาแล้ว กี่ครั้งแล้วครับวันนี้
หนึ่งครั้งถ้วน
หนึ่งครั้ง อันนี้ยังไม่เคยทำสักครั้งในชีวิตเลยฮะ ดูฮะ ยาวถึงนี่ เดี๋ยวนี้จะไปดูนะครับว่าความเจ็บแสบจะขนาดไหน มีรีวิวไหมคุณพีทว่าเต็ม10ให้ความเจ็บเท่าไหร่
โอ้
เราไปดูวันนี้พี่พีทไม่ได้ไปครับเดี๋ยวเปิดคลิปเป็นเพื่อนเรา
ผมมาส่งเฉยๆว่ามึงตาย
มาส่ง จัดไป เดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับว่าโชคชะตาผมจะเป็นยังไง
โชคดีนะลูกนะโชคดีนะ
จัดไป จัดไปครับจุ๊บ
จบเลย
จุ๊บ ถึงละ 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 เตรียมขึ้นห้องเชือดกันเลยครับ จะมารีวิวนะว่าวันนี้ปวดแสบปวดร้อนหรือเปล่า มาถึงเข้ามาในร้านเลย ตามเข้ามาเนี่ยเรามาดู พี่น้อยสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห ไม่ได้ตั้งใจเลย โอ้โห ไม่ได้เตรียมเลย
ไม่ได้เตรียมอะไรกันมาเลย
ไม่ได้เตรียมอะไรกันเลยครับ
เดี๋ยวน้องออกไปแล้วเข้ามาใหม่นะ
ไม่เตรียมไม่เตรียม
พี่นิออน พี่นิออนครับพี่นิออนครับเป็นเจ้าของร้านเลยครับพี่นิออน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ร้าน Sunday Organic Salon นะคะอยู่ที่
อยู่แถวไหนครับ
ทองหล่อ25ค่ะ
วันนี้มาคอนเซปต์แว็กขนมาดูนี่ ดูก่อน อาการน่าจะหนักมาก อย่างนี้น่าเจ็บไหมพี่นิออน
ก็นิดหน่อยนิดหน่อยไม่เจ็บหรอกนิดหน่อย
นิดหน่อยเต็ม10ให้สักเท่าไหร่ได้ถ้า
สัก9เลยแล้วกัน
เลเวล
ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
เลเวล 9ครับ ปกตินี่มีอะไรบ้างพี่นอนที่นี่ทำอะไรบ้าง
ที่ร้านก็จะมีสปาทำสปามือสปาเท้าทำเล็บนะคะ แล้วก็จะมีแว็กซ์ขน แล้วก็มีต่อขนตา แล้วก็มีนวดหน้านะคะ แล้วก็มีลิฟต์ขนคิ้วลิฟต์ขนตาด้วยประมาณนี้ค่ะ
แต่วันนี้เรามาแว็กขนขากันเฉพาะขนขาอย่างเดียวไหมพี่นอนอย่างอื่นได้ป่ะ
จริงๆมีแว็ก
สำนักงานใหญ่ได้
ได้หมดเลยจริงๆ เรามีแว็ก
สำนักงานใหญ่ก็ได้สำนักงานใหญ่ก็ได้
มี body wax สำนักงานใหญ่
ใครอยากบวชมาบวชนี่ <laughs> มาบวชที่นี่ได้ครับ
มีว้าวมี
มาบวช
เขาเรียกว่า Brazilian ค่ะ ก็คือจะเอาออกหมดเลยอะไรเงี้ยทั้งด้านหน้าและด้านหลังอะไรเงี้ย
ผู้ชายทำไหมพี่นอนปกติทำปะ
ผู้ชายก็ทำนะ ส่วนมากจะเป็นเหมือนแบบอารมณ์ต่างชาติอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบ
อ๋อ
ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
ผู้หญิงมีบ้าง จัดไปเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะแต่เดี๋ยวนี้ผู้หญิงส่วนมากเขาก็ทำนะคะ พวก Brazilian wax Hollywood wax อะไรเงี้ย มันจะทำให้
ไม่ใช่เรื่องแปลก
สะอาด
ไม่ใช่เรื่องแปลก
ไม่แปลก
มาทำได้บิกินี่ได้
ได้ได้มาได้เลยค่ะ มีโปรโมชั่นทุกเดือนนะคะ
เดี๋ยววันนี้ โปรโมชั่นติดตามในเพจอะไรครับพี่นอน
ฝาก follow แล้วก็ติดตามด้วยนะคะ Instagram Sunday Organic Salon นะคะ แล้วก็ใน Facebook Sunday Organic Salon เหมือนกันนะคะ หรือว่าอยากสอบถามราคาอะไรเงี้ยก็ add ไลน์มาได้นะคะ
จัดไป
@sundayorganicsalon ค่ะ
จัดไป tie-in เยอะไปแล้วเราเล่นไปครับไป
ไปเดี๋ยวลอง
เราจะไปขึ้นเขียงกันตามมาเลยครับ
'Cause if we just smile, We can forget all of our troubles for a while. We can just live inside this moment. You and I get through the darkness knowing we'll find the light. If we just smile, if we just, if we just, if we just.
แม่โทรมา
เป็นไร
ฮัลโหลครับ จะขึ้นเขียงแล้วครับ แล้วเงินอยู่ใต้ถุนบ้านไปหยิบด้วย <laughs> เงินอยู่ใต้ถุนบ้านหลังบันไดไปเอาด้วยนะครับ จะขึ้นเขียงแล้วตอนนี้ โอเคครับ รักแม่ครับจุ๊บ สวัสดีครับ ไปครับ
มาขึ้นเขียงนะ
นั่งเขียงก่อน สั่งเสียเรียบร้อยแล้วครับ เอาครับ ตอนนี้เรา คือมีขั้นตอนยังไงบ้างครับการ
ก็จะขั้นตอนแรกก็จะใช้ตัว cleansing อ่ะ cleansing ผิวก่อนใช่ค่ะ
คลี นก่อน ใช้เป็นตัวไหนบ้าง
แล้ว
อันนี้มีอะไรบ้าง
ใช้เป็นตัวเนี้ยค่ะเป็นจะเป็น cleansing
แล้วก็อันนี้เสร็จแล้วก็เป็นอะไรต่อครับ เราได้รู้ขั้นตอนการทำแหละเราครับ
แล้วก็ชำแหละได้เลยค่ะ
ทำแหละ อันนี้เสร็จปุ๊บ
ปาดแว็กแล้วก็
แว็กนี่เป็นยังไงอ่ะ ไม่ขอดูหน่อยได้ไหม
แว็กจะเป็นตัวนี้ค่ะ
อ๋อ สีสันสดใสนะ
ใช่ค่ะ
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ
ค่ะใช่ค่ะหลังจาก
คือเราทาเสร็จปุ๊บเรารอแป๊บหนึ่ง
ใช่ ทาเสร็จแล้วก็คือใช้ผ้าดึงขนได้เลย
เราคิด อันนี้คิดว่าน่าจะดึงกี่รอบครับวันนี้
น่าจะหลายรอบค่ะเคสนี้
โอ้โห
ค่ะ
เคสใหญ่ครับ VIP เอาเลยเริ่มเลยครับ
โอเคค่ะ
อันนี้ชื่อพี่อะไรครับ
พี่หนูดีค่ะ
พี่หนูดีเป็นหมอเราในวันนี้นะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยว โอ๊ย โอ๊ย เจ็บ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  อุ้ยแต่เนียนนะ
ใช่ค่ะมันบิว
เฮ้ย พอได้อยู่ไม่แย่
เออได้
หน้าแดงเลย
อุ้ยแต่มันเนียนจริง
นอกจาก ขาเนียนแล้ว
อุ้ยมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ยังทำให้แก้มแดงด้วย
หมอครับหมอใจเย็นนะครับ
เออดูด้วยดูด้วยดูด้วย
หมอปานีผมหน่อย
ดูด้วย
นี่ค่ะ
อุ้ย ข่าวเอ้ยมันเนียนจริง แต่ดูดีขึ้นอ่ะแต่
ซีดไหมเรา
ก็ได้อยู่ไม่เจ็บอย่างที่คิด แต่หมอที่นี่ดีนะผมว่าหมออารมณ์ดีดี ผมชอบ
คารมเป็นต่อ
ดูคนเขามามุงเต็มเลยเนี่ย
ตลกกบ
ดูเขามุงเราเต็มเลยเนี่ยตายแล้วชีวิต
กำลังใจ
โอ้เรากันหนัก
ค่ะมาให้กำลังใจ
ดีครับดี เจ็บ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 สาขาหลักอุ้ยอุ้ยนี้เจ็บ อุ้ยขาชาเลยเมื่อกี้
อย่าชมอย่าชม
อุ้ยขาชาเลยเมื่อกี้ครับ หมอเว้นช่วงนิดนึงครับเจ็บ
แบบให้กูหายใจ
หมอเว้นช่วงนิดนึงครับ
เวลาเจ็บต้องเจ็บทีเดียวค่ะ
ได้ โอเคครับได้อยู่ได้อยู่ทางนี้ครับวันนี้
ครึ่งทางเดี๋ยวต้องตรงเนี้ยถึงจะเรียกว่าครึ่งทาง
เป็นไงบ้างครับ
โอเค ก็โอเค happy มากเลยมันไม่ได้เจ็บมากอะครับจริงก็ทนไหวทนไหวทนไหวด
อืมู
<laughs>
เฮ้ยเนียนอยู่นะ
เนียน
ไม่แต่กลิ่นเท้าคุณไม่ได้นะ
เดี๋ยวไปก็นี่ไงเป็นคอนเทนต์เดี๋ยวเราแวะขนขาไปสปาเท้าต่อ
Maybe we focus on the future. No use in living in the past. Try to remember that the bad times never last. And every day, one step, one step at a time, we gonna make it, gonna make it alright. If we stick together, we'll be fine. 'Cause if we just smile, we can forget all of our troubles for a while. We can just live inside this moment. You and I get through the darkness, knowing we'll find the light. If we just smile, if we just, if we just, if we just smile when the sky is falling, smile when the love comes calling. We can take tomorrow on with style.
เรียบร้อยครับผม เสร็จเรียบร้อยครับพี่นอนวันนี้
ค่ะ
ดีมาก
เป็นไงคะ
New Normal ครับชีวิตเปลี่ยน
ขาเนียนเลยอะยังขาผู้หญิงอะคือแว็กออกมาแล้วอะ
โอ้โห ดูครับ โอ้โห เป็นไง
เดี๋ยวช่วยขึ้นรูปให้หน่อยนะว่า
โอ้โห
before after
เดี๋ยวดูรูป before after นะ ก็ตอนนี้เรามีกิจกรรมมาให้เล่นครับ อันนี้คือเป็นของที่ร้าน Sunday Organic Salon นะครับ มีอะไรบ้างพี่ออน
ก็เดี๋ยวเราจะมีแจกรางวัลนะคะ ก็คือเราจะมีแจกรางวัล Wax Full Legs นะคะ ก็คือ
แบบนี้
จัดการขน
แบบไม้แบบไม้
ตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้เลย
แบบไม้ ขาบนขาล่าง
เรียกว่า full leg ก็คือขาบนขาล่างนะคะ เรามีแจกมูลค่า 700 บาทนะคะ 2 รางวัล นะคะ แล้วก็อีกรางวัลหนึ่งก็จะเป็นทำสปาเท้านะคะ อย่างวันนี้คุณไม้
ไม้ทำเหมือนกันทำสองอย่างเลย
สะอาดวิ้งขัดส้นเท้าเนียนกันเลยทีเดียว
จากเล็บดำๆครับ ใสกลิ้ง
สปาเท้านะคะ เราแจกอีก 2 รางวัลเช่นกันนะคะ กติกาง่ายๆก็คือให้กดไลค์โพสต์นี้แล้วก็ช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เข้าไปกดตามเพจชื่อเพจอะไรครับ
Sunday Organic Salon ค่ะ ตรงตัวเลย
พี่นอนปั่นจักรยานด้วยครับ
ขอฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วย
นิดนึงมีเพจ Pops นะคะ POBS นะคะ มีขายเสื้อผ้าปั่นจักรยานด้วยนะคะ ชื่อแบรนด์ Arden นะคะ เป็นแบรนด์นำเข้าจากเกาหลีค่ะ
เดี๋ยวไงเจอกันคลิปหน้า วันนี้ขอบคุณพี่นอนมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าขาสวยแล้วครับ จุ๊บ